ทุกคนก่อนจะเข้าไป DD อพาร์ตเมนต์ในเมืองซึ่งเป็น ที่สาขา ที่อยู่ที่ DD Thara inn resort เป็นเจ้าของเดียวกันนะแต่ว่าเรามาอยู่ในเมืองอีกบรรยากาศหนึ่งทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่วัดธรรมาธิปไตยแหมมาเที่ยวแบบนี้ก็ต้องแวะวัดบ้างถูกปะจะไปเที่ยวที่แบบว่าธรรมชาติหรือในเมืองอย่างเดียวก็ไม่ได้ต้องธรรมาธิปไตยต้องมาหาอุ้ยสวยมากทุกคนดูสิ นี่ฮะ สวยมาก นี่ฮะวัดธรรมาธิปไตยหรือวัดต้นมะขามนะฮะ มีพระพุทธรูปสมัยเชียงแสน
อ๋อไม่ได้อยู่ที่โลกแล้ว
ไปเดี๋ยวเราไป DD อพาร์ตเมนต์กันนะครับทุกคน มีเวลาทุกคนก็มาเที่ยวที่วัดธรรมาธิปไตยนะครับตรงนี้ถ้าเกิดเดินไปหรือขับรถไปก็ไม่ไกลจาก DD Thara inn resort ริมแม่น้ำน่านจะมีกี่รีสอร์ทที่ริมแม่น้ำน่านจริงๆสวยจริงๆนะฮะบริการดีจริงๆเนี่ยฮะ ก็ไม่ไกลจากที่นี่ประมาณกิโลกว่าๆแล้วก็จากกิโลกว่าๆก็จะถึง DD อพาร์ตเมนต์แต่ในเมืองชื่อคล้ายๆกันแต่เจ้าของเดียวกันนะฮะทุกคน เราจะไปพักในเมืองอีกสักคืนนึงแล้วก็พรุ่งนี้เราค่อยเช็คเอาท์นะครับทุกคน สวยมาก นี่ฮะต้นมะขามใหญ่ ก็เลยชื่อว่าวัดต้นมะขามต่อมาวัดจริงๆวัดท่าทรายนั่นเองทุกคนแต่ว่าต่อมาเขาเปลี่ยนเป็นวัดธรรมาธิปไตยครับทุกคน นี่ถนนสุขเกษมร้านอาหารเจวิวัฒน์จำได้ไหมทุกคน นะฮะเจวิวัฒน์ อร่อยมากอาหารเจทำได้เหมือนของที่ไม่ใช่เจ อันนี้ถ้าเกิดเราเดินตรงไปเนี่ยฮะ หรือเลี้ยวซ้ายนี่ก็จะถึงงานอุตรดิตถ์เลยตรงนี้เลยทุกคนแต่ เราจะต้อง เดินเรียบเนาะ จะอ้อมหน่อยเพื่อจะไป DD รีสอร์ท DD อพาร์ตเมนต์ทุกคนครับ นี่ฮะถนน8 วา จะขนานกับถนนสุขเกษมทุกคน ถ้าเกิดเราเลี้ยวขวาตรงนี้จะไปสถานีรถไฟศิลาอาสน์นั่นเองไม่ไกลครับ นี่ทุกคนโรงเรียนอุตรดิตถ์เขาสร้างปี 2452อันนั้นเนี่ยแล้วก็จะมีกสินาจาริยาลัย แสดงมาจากคำว่าเกษียณเกษียณผสมกับอาจารย์แล้วก็อาลัย แหมสนธิกันซะจนสง่างามเลิศมากกสิณก็คือมาจากเกษียณอายุถูกไหมฮะแล้วก็อาลัยกับอาจารย์นะฮะกสินาลัย กสินาจารย์ ยาลัย เชื่อมกันเข้าไป นี่ใกล้ถึงงานลางสาดตรงนี้แล้วแล้วก็จะตรงข้ามกับอนุสาวรีย์พระยาพิชัยดาบหักนะครับทุกคนซึ่งตรงข้างหลังอนุสาวรีย์จะเป็นสถานที่ที่เก็บ ดาบเหล็กน้ำพีที่ใหญ่ที่สุดในโลกอยู่ที่นี่นะครับทุกคน ข้างนอกงานอุตรดิตถ์เนี่ยจะมีขายเหมือนไข่ไก่เนี่ยฮะ เป็นฉลอมตะกร้าแต่ไม่ใช่ไข่ไก่นะฮะเป็นละมุดจากสุโขทัยใช่ไหมเราเดาเอานะฮะ อ๋อละมุดละมุด อุ้ยหอมเนาะ อ๋อ นี่ดูสิทุกคน มีหลายขนาดเลย นี่จ้าทุกคน อนุสาวรีย์พระยาพิชัยดาบหักนายทองดีฟันขาวหนึ่งในทหารเอกในสมัยของพระเจ้ากรุงธนบุรีนะครับทุกคน นี่ครับทุกคนดาบเหล็กน้ำพี นี่อำเภอท่าปลาเขาก็จะมีคำขวัญของเขานะครับ เขื่อนสิริกิติ์เขื่อนดินที่ใหญ่ที่สุดในโลก สะพานแม่น้ำน่าน อำเภอฟากท่าก็มีมะขามหวาน มีผ้าทอขึ้นชื่อทุกคน มีอำเภอน้ำปาดถนนปากนายสวยไหมทุกคน อำเภอน้ำปาด วังน้ำต้นสถานที่ท่องเที่ยวเยอะฮะอุตรดิตถ์นะครับ นี่นะครับหน้าอนุสาวรีย์ก็จะเป็นสนามกีฬาพระยาพิชัยดาบหักเป็นที่จัดงานลางสาดของทุกปีนะครับ นี่นะครับทุกคนเขาจะมีอำเภอทองแสงขันนะฮะ เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้โชคอนันต์เนี่ยจะเป็นแบบเนื้อละเอียดเสี้ยนน้อยกรอบอร่อยประมาณนี้ถ้าเป็นอำเภอน้ำปาดก็จะมีสับปะรดห้วยมุ่นเยอะเป็นราชินีขุนเขาน้ำปาดเลยทุกคนอำเภอท่าปลาก็ดูสิผลไม้ทุเรียนนะฮะเยอะมากอำเภอท่าปลาก็จะมีพวกมะม่วงหิมพานต์ลองกองทุกคนทุเรียนหลินลับแลอำเภอเมืองก็เยอะฮะลองกองมะฟงมะไฟเหรียญทองผลใหญ่มากลับแลก็มีทั้งลองกองมะปรางหวานพันสุวรรณบาทมะยงชิดหวานอมเปรี้ยวโอ้ยแค่นี้น้ำลายไหลทุกคนทุเรียนหลงลับแลที่อุตรดิตถ์เนี่ยอำเภอลับแลก็เยอะอำเภอตรอนก็มีน้ำดอกไม้โชคอนันต์หวานเปรี้ยวฉ่ำนำนะฮะกรอบอร่อยทุกคนอุ้ยอำเภอฟากท่าก็มีมะขามหวานเยอะนะฮะรสหาบ้านโคกอะมะขามหวานก็เยอะทุกคนดูสิแต่ละที่ นี่ฮะเรากำลังจะเข้างานไปหาลางสาดนะฮะทุกคนต้องอุดหนุนเขาหน่อยนะฮะ เมื่อกี้เราเจอ ลองกองโลละ20 บาทเองแต่ไม่ซื้อมาซื้อในงานก็ได้ นะฮะไม่เอาลองกองค่ะ เอาลางสาดนะเพราะเรามางานลางสาดทุกคน เห็นไหมอำเภอทองแสงขันอำเภอท่าปลาอำเภอน้ำปาดผลไม้เยอะอำเภอตรอนอำเภอตรอนนี่ชื่อน่ารักนะฮะ จะมีชื่อทางด้านน้ำ มะม่วงน้ำดอกไม้แล้วก็โชคอนันต์จะมีเสี้ยนน้อยเปลือกบางทุกคนนี่ฮะงานลางสาดทุกปีจะยิ่งใหญ่แบบนี้นักร้องนักแสดงก็จะมาแสดงกันในงาน ทุกวันเลยทุกคน เราเข้าไปดูงานแป๊บหนึ่งใช่ไหมเดี๋ยวตรงนี้จะเป็นโรงเรียนอุตรดิตถ์ดัดดารุณีแล้วก็ไม่ไกลจากดีดีแล้วนะฮะดีดีอพาร์ตเมนต์ซึ่งเป็นที่เจ้าของเดียวกับ DD Thara inn resort ที่เราไปพักมาเมื่อคืนที่รถมากริมแม่น้ำน่านนะฮะสวยงามมีความเป็นส่วนตัวนอนสบายมากนี่ฮะงานลางสาดลองกองหวานมีประกวดผลไม้กัน นะครับ นี่ฮะ นี่ตรงเวทีเขานะครับจะมีประกวดลังสาดลองกองหวานทุกคน นี่ฮะ เห็นไหมฮะ การแสดงยังไม่เริ่มนะฮะเพราะเรามาไวไปทุกคนนี่ฟากอาหารการกินถ้าเกิดฟากมันจะเป็นของใช้ ยาวไปทั้งแถบเลยครับทุกคน
เผื่อคนรู้ทันว่า
นี่จ้าลองกองค่ะ ลางสาดจะพูดผิดจ้า นี่ของป้าครับ